ท่านน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในการพิสูจน์ตัวเองว่าทำงานไม่เป็นตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มานะครับและดูจากทั้งการบริหารและการสื่อสารของรัฐบาลแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น you have no idea what you're doing มากกว่านะครับ เรื่องที่ท่านนายกพูดว่าการที่ท่านพ้นเก้าอี้มหาดไทยเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติไทยเลยนะครับผมแต่มีเหตุผลข้อเดียวที่ท่านต้องพ้นตำแหน่งตอนนั้นไปนะครับเพราะท่านทำงานไม่เป็นครับผม ตั้งแต่การตัดน้ำตัดไฟ call center ที่ล่าช้านะครับรอการตัดริบบิ้นอะไรอยู่และการทำงานที่ไม่เป็นก็เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนทั่วประเทศในตอนที่ท่านมาเป็นนายกนะครับกับการบริหารจัดการน้ำซึ่งตอนนี้ประชาชนเราอีกหลายแสนคนยังแช่น้ำอยู่4เดือนแล้วแล้วความเสียหายที่เป็นวงกว้างอยู่ในภาคใต้เนี่ยก็เห็นชัดแล้วนะครับว่าท่านทำงานไม่เป็น ท่านน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในการพิสูจน์ตัวเองว่าทำงานไม่เป็นตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มานะครับและดูจากทั้งการบริหารและการสื่อสารของรัฐบาลแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น you have no idea what you're doing มากกว่านะครับ สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องใช้กลไกในสภาในการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล และขอย้ำว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลใดๆทั้งสิ้นนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นสิทธิและหน้าที่ของฝ่ายค้านการตัดสินใจที่จะยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลนะครับแบ่งกันให้ชัดเจนนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตั้งคำถามไปยังพรรคฝ่ายค้านอื่นๆว่าตอนนี้รัฐบาลบริหารจัดการในรูปแบบนี้ความเสียหายยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันเพียงพอหรือยังกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับผม